สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ด-เลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกนะครับ คลิปนี้ผมก็มีเลขปักหลักหน่วยล่าง งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงคลิปให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่น หลักหน่วยล่างสรุปเลข สิบ สูตรชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่น หลักหน่วยล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขปักหลักหน่วยล่างนะครับงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับจะมีทั้งหมด สิบ สูตร ในแต่ละสูตรนั้นผมก็จะนำเลขรางวัลที่หนึ่งนะครับของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตัวเลขรางวัลที่หนึ่งออก สาม สี่ เจ็ด สอง ห้า แปด สองตัวล่างออก แปด สาม สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งออก สาม หก สอง ครั้งที่สอง ศูนย์ เก้า ห้า สามตัวล่างครั้งที่ อ่าหนึ่ง สามตัวหลังครั้งที่หนึ่งออก สาม ศูนย์ เจ็ด ครั้งที่สองออก ศูนย์ เก้า สี่ เป็นแนวทางการคิดการคำนวณนะครับในแต่ละสูตรนะครับทั้งหมดมีอยู่ด้วยกัน สิบ สูตรครับ มาดูสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะครับสูตรที่หนึ่ง วิธีการคิดให้นำหลักแสนรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยล่างครับหลักแสนรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสามครับ หลักหน่วยล่างก็คือเลขสามครับเท่ากับสามบวกสามนะครับในสูตรครับแสนบวกหน่วยล่างเท่ากับสามบวกสาม สามบวกสามได้เท่ากับหกนะครับเท่ากับเลขหกได้เลขหกก็ มาเขียนเลขหกนะครับแล้วนับลดลงมาหนึ่งแต้มคือห้าครับบวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามครับนี่คือสูตรที่หนึ่งครับต่อไปสูตรที่สองครับให้นำหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยล่างครับหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งก็คือสี่ครับบวกหลักหน่วยล่างก็คือสามครับเท่ากับสี่บวกสามนะครับในสูตรครับหลักหมื่นบวกหลักหน่วยล่างเท่ากับสี่บวกสาม สี่บวกสามได้เท่ากับเจ็ดครับในเลขเจ็ดก็นับถอยหลังลงมาหนึ่งแต้มครับคือหกนะครับแล้วก็บวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับนี่คือสูตรที่สองครับ ต่อไปสูตรที่สามครับสูตรที่สามให้นำหลักพันบวกหลักหน่วยล่างนะครับหลักพันรางวัลที่หนึ่งก็คือเจ็ดครับบวกหลักหน่วยล่างคือเลขสามครับเท่ากับเจ็ดบวกสามนะครับในสูตรที่สามครับ พันหลักสูตรที่สามพันบวกหน่วยล่างเท่ากับเจ็ดบวกสาม เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบครับเอาศูนย์ตัวหลังเลขทำสูตรเลยครับได้ศูนย์ก็นับลดลงมาหนึ่งแต้มคือเก้าครับบวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าละครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับนี่คือสูตรที่สามครับต่อไปสูตรที่สี่ครับสูตรที่สี่ให้นำหลักร้อยบวกหลักหน่วยล่างครับหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งก็คือสองครับบวกหลักหน่วยล่างคือสามครับเท่ากับสองบวกสามครับสูตรที่สี่ครับ ร้อยบวกหน่วยล่างเท่ากับสองบวกสาม สองบวกสามเท่ากับห้าครับได้เลขห้าเป็นเลขทำสูตรเลยครับ ได้เลขห้าก็นับลดลงมาหนึ่งแต้มคือสี่ครับในสี่ก็บวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองครับนี่คือสูตรที่สี่ครับต่อไปสูตรที่ห้านะครับ สูตรที่ห้าให้นำหลักสิบนะครับหลักสิบรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยล่างครับหลักสิบรางวัลที่หนึ่งก็คือห้าครับบวกหลักหน่วยล่างคือสามครับเท่ากับห้าบวกสามนะครับในสูตรที่สี่ในสูตรที่ห้าครับ สิบบวกหน่วยล่างเท่ากับห้าบวกสาม ห้าบวกสามเท่ากับแปดครับได้เลขแปดเป็นเลขทำสูตรเลยครับเลขแปดเลยครับ นับลดหนึ่งแต้มคือเจ็ดครับแล้วก็บวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับนี่คือสูตรที่ห้าครับต่อไปสูตรที่หกครับสูตรที่หกให้นำหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่างครับหลักหน่วยบน ก็หลักหน่วยบนก็คือเลขแปดครับบวกหลักหน่วยล่างคือเลขสามครับเท่ากับแปดบวกสามนะครับในสูตรที่หกครับหน่วยบนบวกหน่วยล่างเท่ากับ แปดบวกสามครับอ่าเท่ากับแปดบวกสาม แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ดครับเอาหนึ่งตัวหลังเลขทำสูตรครับได้หนึ่งก็นับลดหนึ่งแต้มคือศูนย์ครับ แล้วบวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับนี่คือสูตรที่หกครับ ต่อไปสูตรที่เจ็ดนะครับให้นำหลักสิบ สามตัวล่างครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยล่างครับหลักสิบ สามตัวล่างครั้งที่หนึ่ง สามครั้งที่หนึ่งออกสาม หก สองครับหลักสิบคือหกครับบวกหลักหน่วยล่างคือสามครับเท่ากับหกบวกสามนะครับในสูตรที่เจ็ดครับสิบหลักหน่วยสามตัวล่างสิบ สามตัวล่างครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยล่างครับเท่ากับหกบวกสาม หกบวกสามได้เท่ากับเก้าครับได้เลขเก้าเป็นเลขทำสูตรนะครับได้เก้าก็นับลดหนึ่งแต้มคือแปดครับและบวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับนี่คือสูตรที่เจ็ดครับ ต่อไปสูตรที่แปดครับให้นำหลักสิบครั้งที่สองบวกหลักหน่วยล่างครับหลักสิบ สามตัวล่างครั้งที่สองครั้งที่สองออกศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า ห้าครับหลักสิบคือเก้าครับบวกหลักหน่วยล่างคือสามครับเท่ากับเก้าบวกสามครับในสูตรที่แปดครับ หลักสิบ สามตัวล่างครั้งที่สองบวกหน่วยล่างเท่ากับเก้าบวกสาม เก้าบวกสามเท่ากับสิบสองครับเลขสองครับเลขทำสูตรครับเลขสองนะครับนับลดลงมาหนึ่งแต้มคือหนึ่งครับแล้วก็บวกเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับนี่คือสูตรที่แปดครับต่อไปสูตรที่เก้านะครับให้นำหลักสิบ สามตัวล่างครั้งที่สามบวกหลักหน่วยล่างครับหลักสิบ สามตัวล่างครั้งที่สามครั้งที่สามออกศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ดครับหลักสิบคือศูนย์ครับหลักหน่วยล่างคือสามครับเท่ากับศูนย์บวกสามนะครับ ในสูตรที่เก้าครับสิบ สามตัวล่างครั้งที่สามบวกหลักหน่วยล่างเท่ากับศูนย์บวกสาม ศูนย์บวกสามได้เท่ากับสามครับเอาเลขสามเป็นเลขทำสูตรเลยครับนับลดหนึ่งแต้มคือสองครับแล้วบวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไป ให้ได้เลขเก้าตัวเก้าละครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับนี่คือสูตรที่เก้าครับต่อไปสูตรที่สิบครับ สูตรที่สิบให้นำหลักสิบสามตัวล่างครั้งที่สี่บวกหลักหน่วยล่างครับหลักสิบสามตัวล่างครั้งที่สี่ครั้งที่สี่ออกนะครับศูนย์ เก้า สี่หลักสิบคือเก้าครับบวกหลักหน่วยล่างคือแปดคือสามครับเท่ากับเก้าบวกสามครับในสูตรที่ สิบครับสิบสามตัวล่างครั้งที่สี่บวกหน่วยล่างเท่ากับเก้าบวกสาม เก้าบวกสามได้กับสิบสองครับได้สิบสองก็สองตัวหลังเลขทำสูตรนะครับได้สองก็บวกตัวเลขนับลดลงมาหนึ่งแต้มคือหนึ่งครับแล้วก็บวกเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับนี่คือสูตรที่สิบครับเมื่อได้เลขตัวเลขทั้งสูตรทั้งสิบสูตรนะครับก็จะนับแต้มชนกันนะครับหาตัวเด่นนะครับนับแต้มชนทั้งสิบสูตรครับตั้งแต่เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ว่าเลขตัวไหนที่ชนทั้งสิบสูตรเลขตัวนั้นจะเป็นตัวเลขตัวเด่นนะครับเลขปักหลักหน่วยล่างในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับมานับแต้มตั้งแต่เลขหนึ่งกันก่อนครับ มานับเลขหนึ่งครับหนึ่งสูตร สองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตรแปดสูตรสูตรที่เก้าเลขหนึ่งไม่มีนะครับในสูตรที่เก้าครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ไม่มีเลขหนึ่งก็ข้ามไปเลยครับต่อไปเลขสองครับ เลขสองครับหนึ่งสูตร สองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตรแปดสูตรเก้าสูตรสิบสูตรนะครับเลขสองชนสิบสูตรครับ เลขสองนะครับชนสิบสูตรนะครับเลขสองชนสิบสูตรครับต่อไปเลขสามครับ เลขสามครับมาดูนับแต้มเลขสามครับหนึ่งสูตรสองสูตร สามสูตรสูตรที่สี่เลขสามไม่มีเลยครับไม่มีเลขสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองไม่มีเลขสามไม่เด่นนะครับ เลขสามไม่เด่นครับต่อไปเลขสี่ครับ สูตรที่หนึ่งเลขสี่ไม่มีครับไม่มีเลขสี่ครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามไม่มีเลขสี่ก็ข้ามไปเลยครับต่อไปเลขห้าครับ เลขห้าในสูตรที่สองนี่เลขห้าไม่มีนะครับไม่มีเลขห้าครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เลขห้าไม่มีก็ข้ามไปเลยครับต่อไปเลขหกครับนับแต้มเลขหกนะครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรสูตรที่ห้าเลขหกไม่มีครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่มีเลขหกนะครับเมื่อมีเลขหกก็ข้ามไปเลยครับต่อไปเลขเจ็ดครับ มานับแต้มเลขเจ็ดครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรสูตรที่เจ็ดนี่ไม่มีเลขเจ็ดครับสูตรที่เจ็ดครับเลขเจ็ดแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเลขเจ็ดไม่มีครับไม่เด่นครับต่อไปเลขแปดครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสูตรที่สามเลขแปดไม่มีเลยครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไม่มีเลขแปดไม่เด่นครับไม่ต้องนับต่อครับต่อไปเลขเก้าครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตร สูตรที่หกเลขเก้าไม่มีนะครับสูตรที่หกนะครับเลขเก้ามีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดไม่มีเลขเก้าไม่เด่นนะครับต่อไปเลขศูนย์ครับนับแต้มเลขศูนย์นะครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตร สูตรที่แปดนี่เลขศูนย์ไม่มีครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าไม่มีเลขศูนย์ครับ ก็สรุปเลยนะครับทั้งหมด สิบ สูตรนะครับเลขที่ชน สิบ สูตร ทั้ง สิบ สูตรมีเลขอยู่ตัวเดียวนะครับเลขตัวเดียวที่ชน สิบ สูตรก็คือ เลขสองครับเลขสอง ชน สิบ สูตรมีเลขตัวเดียวครับจะมาตามสูตรนี้หรือไม่ก็ มารอลุ้นกันนะครับว่าเลขปักหลักหน่วยล่าง ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิบ สูตรชนกันทั้ง สิบ สูตรนะครับที่ผมคำนวณไว้ สิบ สูตรนะครับได้เลขชนกันทั้ง สิบ สูตรมีอยู่ตัวเดียวครับ เด่นตัวเดียวคือเลขสองครับเลขสองจะมาหรือไม่ก็มารอสรุปรอลุ้นกันนะครับในงวดวันที่ สิบหก ครับนี่คือข้อมูล ที่ผมได้รวบรวมสูตรลงคลิปให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทาง ประกอบการตัดสินใจหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบ แนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทาง ประกอบการตัดสินใจก็ฝากได้เลยครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆหวยเด่นๆลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฮงๆรวยๆกันมีเงินมีทองใช้กันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ